เช้าวันใหม่กับการทำงานห้องสมุดมีชีวิต ณ โรงเรียนบ้านปอน อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน คุณครูคนึงนิดเขียวสมบัติ ครูรางวัลเจ้าฟ้า ยังเป็นแกนนำพาทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคุณครูทัศนีจันทโคตรพร้อมด้วยคณะครูจิตอาสา เข้าไปจัดตกแต่งห้องสมุดเพิ่มเติมจากที่ทำไว้แล้วนั้น เมื่อกายพร้อมใจพร้อมศิลปะก็บรรเลงขึ้น ทุกอย่างก็ดำเนินการไปด้วยรอยยิ้มและความสุข คุณครูประนอมก็มีความสุขสดชื่น พร้อมที่จะช่วยกัน เพื่อต้อนรับเปิดเทอมใหม่ในเร็ววันของเด็กๆนี้ ทุกคนต่างมุ่งมั่นด้วยความสามัคคี
ค่ะทำอะไรกันคะ
วันนี้ทาสีค่ะห้องสมุดค่ะเป็นอักษรศึกษา
เย้
ได้ไหมถ่ายรูปด้วยกันก่อน
ผู้สูงอายุขึ้นค่ะ ติดป้ายค่ะ
โอเคค่ะ ตรงแล้วตรงไหมคะตรงไหม
โอเค
โอเค
ทุกการกระทำผู้ใหญ่ล้วนทำด้วยใจพร้อมส่งมอบให้กับนักเรียน เพื่อเป็นเยาวชนที่สำคัญของชาติ และพัฒนาต่อไปด้วยการอ่าน และยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น ดังคำขวัญที่ว่า เทคโนโลยีก้าวไกล เยาวชนไทยก้าวหน้า ห้องสมุดพัฒนา ชาติไทยยั่งยืน
อันนี้เราจะทำจุดประสงค์เราคือจะมาทำเป็นรูปปู่ม่านย่าม่านอยู่ข้างในนะคะ แต่ด้วยเนื่องจากว่าสีเราหมดสีกำลังไปหาซื้อมาก็เลยได้แค่พระจันทร์กับท้องฟ้าไปก่อนนะคะเรียนมีทีมจิตอาสาอยู่ก็สามารถมาได้เพราะว่าเราร่างรูปไปแล้วนะคะ